มาสองคนมานั่งอีกทีหนึ่ง พอดีรอบชิงนี่จะค่อนข้างพิเศษหน่อยมันจะต้องมีความแบบคือ ตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นคนดูทั้งประเทศก็กำลังลุ้นกับเราสองคนอยู่อย่างยิ่งอะไรเงี้ยและคอนเสิร์ตของวันเสาร์รวมทั้งวันอาทิตย์ก็จะเป็น คอนเสิร์ตที่ ถูกคนรอดูเยอะมาก ก็คงจะถ้าจะเรียกว่ายากที่สุดเท่าที่แข่งมาก็คงจะเป็นไปได้และอย่าลืมว่าที่สำคัญคือคอนเสิร์ต30 นาที ยาวมากดังนั้นก็เลยที่จะต้องแบบมาคุยกันนิดนึงว่าแบบ ว่า มันจะเอาชนะ ได้ยังไงเอาชนะไอ้ความยาวของมันจะดึงคนดูให้อยู่กับเราได้ทั้ง30 นาทียังไงการพูดจาการสื่อเล่นกับคนดูหรืออะไรต่างๆหรือที่น้องนทโดนพี่ม้าคอมเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่ายังไงเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือว่าแบบว่าจะมีวิธีแก้ไขยังไงหรือตรงตูมตามที่พี่คอมเมนต์ว่า มันวนมันอะไรต่างๆงงๆอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้วันนี้ก็คือพอดีเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญมา คุย เรื่องเกี่ยวกับวิธีการทำคอนเสิร์ตให้ดี นะครับเป็นผู้รู้ซึ่งแบบว่าคือเชี่ยวชาญการทำคอนเสิร์ตมา นานมากแล้วและประสบความสำเร็จมากกับการแสดงคอนเสิร์ต นะครับพี่คนนี้เขาเป็นผู้เรียกว่าแบบ น่าจะรู้มากที่สุดในประเทศไทยนะครับว่าจะทำคอนเสิร์ตให้สนุกให้คนดูชอบ จะทำได้ยังไง ทีนี้พร้อมเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะได้เชิญพี่เขาเข้ามา อธิบาย คร่าวๆให้ฟัง
เซอร์ไพรส์บ่อยครับช่วงนี้
<laughs> ช่วงนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่เรื่อยๆนะจ๊ะ
หัวใจจะวายอยู่แล้วค่ะ
พร้อมนะครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  Congratulations
ขอบคุณค่ะ
Congratulations ครับ Congratulations ครับคุณตาม
ครับผมขอบคุณครับ
เราวิสารครับ
เชิญไหม
โอ้ยนั่งกับพี่แหม่มเลยเหรอครับ
ตกใจรู้สึก ซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว <laughs> พี่เขาแบบจลัดแสงมันจะเดินออกมาแล้วครับมันมีความเป็นไม่ควรมันรู้สึกบางอย่างครับสุดยอดครับ
ใช่กอดด้วยอย่างเงี้ยด้วยโอ้รู้สึกอบอุ่นนะคะไม่รู้สึกตื่นเต้นมากรู้สึกอบอุ่นรู้สึกสบายใจมีความสุขอะค่ะ
ก็คือพอดีเมื่อกี้บอกน้องแบบว่าคือน้องกำลังจะต้องทำมินิคอนเสิร์ต30 นาที
โอเค
ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกว่ายาวมากแล้วต้องเอาคนดูให้อยู่ต้อง entertain คนดูให้ได้ก็เลยบอกว่าเชิญพี่เบิร์ดมาแบบช่วยแนะนำน้องทั้งสองคนหน่อยว่าจะทำยังไงกับคอนเสิร์ตให้แบบว่าให้คนดูชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ก็ จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องถามตัวเองนิดเดียวอะว่าอยากเล่นหรือเปล่า ถ้าบอกเราอยากเล่นปั๊บ ทุกวินาทีมันก็อยู่ที่ถ้าบอกเราอยากเล่นถ้าเราได้เล่นเราก็มีความสุขใช่ไหมจ๊ะน็อต
ครับ
ใช่ไหมน้องกาว
ครับผม
แค่นั้นเอง สิ่งที่เราอยาก แล้วเราได้ทำ เราก็ทำไปตามที่เราอยากแล้วพยายามไปถึง ความรู้สึกที่เรา จะให้เขาอะให้มีความสุขมากที่สุด เราไม่ได้เล่นเพื่อโอเคเรามากันถึงวันนี้แล้วล่ะเราก็ต้องแข่งขันเพื่อที่จะมีวันของเราใช่ไหมครับรางวัลเป็นอะไรเราไม่รู้แหละแต่ว่าเรามาถึงวันนี้แล้ว เป็นวันที่เราจะได้พี่เบิร์ดมองหน้าเวทีว่าเป็นการให้นะครับ พี่เบิร์ดจะคิดว่าพี่เบิร์ดไปซื้อของมาไปช้อปปิ้งมา แล้วมาเจอคนที่เรารัก แล้วมันจะมีของอวดอะหยิบขึ้นมาอันนี้ของเธอ อันนี้ของเธอไงชอบไหมแล้วดูหน้าเขาอะชอบไหมเขาชอบไหมชอบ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 ไหมชอบไหมอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอามาบอกเขาเนี่ยมันก็คือทั้งอาการของเราแทนของขวัญ สายตาของเราเพลงของเราอาการของเรากับความรู้สึกภายในของเราหมดเลยอ่ะที่มันเป็นธรรมชาติมันไม่ต้อง ไปเรียนมาจากไหนไม่ต้องไปจบเมืองนอกไม่ต้องมีความเป็นธรรมชาติไม่ต้อง เราไม่ได้มีตั้งแต่เกิดนะครับเราเรียนรู้ธรรมชาติในตัวเราเองสิ่งที่จะรู้ต่อไปเนี่ยมันคือการเรียนรู้ใช่ไหมครับเพราะอะไรที่เป็นธรรมชาติที่เรามีมาตั้งแต่เกิดเราให้เขาดูกันเลยแค่นั้นเองอะแล้วก็สนุก enjoy ผิดถูกชอบชั่วดี ลืมไปเลยครับ ส่วนตรงที่สำคัญที่สุดก็คือตอนซ้อม อย่างที่น้องสองคนทำเอาไว้อะเมื่อคืนนี้ ดีมากๆเลยนะครับเป็นธรรมชาติทั้งคู่ ช่วงที่พี่เริ่มใหม่ๆอ่ะพี่ยังพูดไม่เป็นภาษาคนเหมือนที่น้องพูดกันเลย <laughs> พี่พูดแบบไม่รู้เรื่องเลยพี่จะล้นไปซ้ายพี่จะล้นมาขวาพี่ล้นคนดูแบบว่าล้นทะลักมากเพราะว่าพี่เบิร์ดมีความสุข พี่เบิร์ดมีความสุขที่พี่เบิร์ดอยากจะออกไปทำให้ทุกคนมีความสุขเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องฉลาด เพียงแต่ว่าอยากออกไปให้มีความสุขเท่านั้นเอง แล้วมันจะ cover หมดเลยมันจะ cover ว่าเราจะเลือกเพลงอะไรดีเราจะร้องยังไงดีเราจะพูดอะไรดีเราจะมองคนดูเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย สนุก enjoy นั่นเอง รุ่นนี้แล้ว นะครับ ว่าพี่เบิร์ดว่าเข้ามาถึงวันนี้แล้วคุณครูก็คงสอนอะไรเยอะแล้วครับเราก็แต่ละ week แต่ละ week ที่น้องๆอยู่หน้าเวทีเสียงกรี๊ดที่ได้มาเสียง5นะ4 3 2 1เข้าพิธีกรกว่าจะเข้าเราความรู้สึกที่อยู่หลังเวทีที่กำลังจะออกมามันคงตื่นเต้นมันคงสะสมน้องมา ได้ประมาณหนึ่งแล้ว เราก็กลับไปเอาความรู้สึกเหล่านั้นน่ะ กลับมาอีกครั้งเป็นก้อนให้มันเข้าไปในตัวเราแล้วก็ออกอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นกำไรที่เราได้ดอกเบี้ยจากการที่เราสะสมมาแต่ละ week แต่ละ week แต่ละ week ความตื่นเต้นน่ะ มันคือพลังของเราอะ ใครจะมาบังคับให้เราตื่นเต้นก็ไม่ได้อะตื่นเต้นแล้วไม่ได้ เราตื่นเต้นเอง วันใดที่เรายังตื่นเต้นอยู่พรุ่งนี้ตื่นเต้นอย่าคิดว่าเราจะเป็นจะตายนะครับเพราะพี่เบิร์ดเนี่ย เวลามีคอนเสิร์ตทุกครั้งอะ พี่เบิร์ดจะมือเย็นเท้าเย็นจะเป็นลมทุกอย่างยังเป็นอยู่เลยครับ แล้วก็ไม่สามารถจะหยุดได้แล้วก็ไม่ยอมให้ไม่หมดไม่ยอมให้มันหมดไปด้วยพี่เบิร์ดก็จะเก็บความตื่นเต้นของพี่เบิร์ดไว้เป็นของมีค่าที่สุด ตราบใดที่เรายังตื่นเต้นอยู่คนดูก็จะตื่นเต้นตราบใดที่เราอยากจะร้องอยากให้เขามีความสุขคนดูก็จะสุขด้วยตราบใดที่เรามองเห็นคนดูสบตาคนดูคนดูก็จะสบตากับเราด้วยถ้าเราคิดถึงเขาเราพูดถึงคำนี้แล้วเขาได้ยินเขาก็จะได้ยินกับเราด้วยเราจะเต้นท่านี้เรา ให้เขาได้เห็นเขาก็ได้เห็นนะแต่ถ้าเราเต้นไปโดยที่เราคิดเรื่องนู้นอยู่เขาไม่เห็นท่าหรอกถ้าเราร้องเพลงนี้อยู่ถ้าเราไม่ได้คิดถึงคำที่เราร้องอยู่เลยเขาก็ไม่ได้ยินอย่างเงี้ยครับง่ายๆเลยครับเบสิกครับแค่นี้ใช่ไหมครับสวัสดีครับ
อีกนิดนึงก็แล้วครับพอดี คือสองคนเนี่ยในรอบชิงเนี่ยเขาจะร้องเพลงพี่เบิร์ดด้วย
โอ้
ก็คือตูมตามเขาจะร้องเพลงเล่าสู่กันฟัง
ครับ
และนทเนี่ยจะให้เขาร้องเพลงรักหนักแน่น
โอ้โหช่างเข้าทั้งคู่เลยอ่ะ
ก็พี่เบิร์ดช่วยแนะนำสองเพลงนี้ว่าถ้ารักหนักแน่นนทต้องยังไงเล่าสู่กันฟังตูมตามต้องยังไงนะ
พี่เบิร์ดเขานี่ใครเลือกให้อ่ะครับ
ก็ช่วยๆกันเลือกคือน้องเขาเลือกไว้ก่อนน้องเขาชอบเพลงสองเพลงนี้ก่อนแล้วพวกเราก็จะดูความเหมาะสม
โอ้ตรง ตรงนะพี่แหม่มเนาะ ตรงเป๊ะเลยเนาะ ตรงเลยครับ ทั้งตรงทั้งโต๊ดเลยครับ <laughs> ถูกต้องเลยเอาของน้องก่อน รักหนักแน่นเรียกว่าเข้ากับหนูเลยอ่ะหนูเล่นไปหนูร้องไปหนู เพลงเรื่องชิลอะครับสายลมแสงแดด ขอให้มีความรักให้กันแค่นั้นเองไปกับเขาไปกับเขาเรื่อยๆ แล้วคนดูร้องได้หมดแล้วด้วยนะครับแล้วคนดูรู้เรื่องราวรู้ระยะทางของ การเกิดเพลงนี้อยู่แล้วด้วย แล้วเราอยากได้เพลงนี้ มาช่วยกระชับความรู้สึกของน้องกับคนดูทั้งประเทศอย่างเงี้ยครับ เอาเพลงนี้มาเป็นตัว catalyst มาตัวเป็นตัวออกเชื่อมเพราะฉะนั้นถ้าไปกับเขาโดยไม่ต้องคิดอะไรเลยร้องไปเรื่อยๆมีความสุขเหมือนที่ตาหนูวิงวิงไม่รู้ผิดตอบผิดพูดผิดพูดถูกช่างมันร้องผิด ก็ไปเลยน้องไปอย่างที่เป็นเลย คือ เพลงพี่เบิร์ดอะคนชอบพูดว่าร้องยากจริงๆอะมันเป็นเพลงที่คิดมันไม่ได้เป็นเพลงที่ร้อง พี่เบิร์ดคิดดังออกมา คิดถึงเนื้อคิดถึงร้องให้ใครใครบางคนฟังอยู่มองเขาไปกับเขามันก็ออกไปเป็นเสียงเองอะ สำหรับน้องเรื่องเล่าสู่กันฟังเนี่ยพี่เบิร์ดว่าของเราทุนมาเยอะอะ ต้นทุนในเรื่องราวที่เราบากบั่นมากับที่บ้านอะ คุณพ่อคุณแม่เลยหรือที่พี่เบิร์ดได้ยินมาพี่เบิร์ดว่าเอาพวกเนี้ย ไม่ต้องมานึกตอนนั้นนะครับสิ่งที่หนูไม่อยู่อะแล้วหนูก็ น้องก็ถ่ายทอดออกไปเรื่อยๆเป็นห่วงแม่ เป็นห่วงพ่อโฟกัสไปที่ใครสักคนหนึ่ง แบบว่าตรงนี้เป็นยังไงตรงนั้นคือมันเป็นพี่เบิร์ดว่าคำเหล่านี้เป็นตัวแทนของความห่วงใยอะแค่เรารู้สึกคล้อยตามไปกับทุกคำที่เราพูดอะครับ เราพูดคำนี้แล้วเรารู้สึกคนเราต้องคิดก่อนจะพูดใช่ไหมครับ ร้องก็คิดก่อนแล้วร้องไปปั๊บได้ยินเสียงตัวเราแล้วพูดเรื่องนี้เราเป็นห่วงนะนึกภาพ คุณพ่อคุณแม่จะต้อง ดีขึ้นสักวันหนึ่งแน่ๆเลยเมื่อก่อนเป็นไงวันนี้เป็นยังไงแล้วก็ไปกับเขาไปกับเพลงไปกับเมโลดี้ไปกับตาคนที่มองเราอยู่ไปกับความคุ้นชินที่คนเขาอยู่กับเพลงเพลงนี้แล้วก็เอาเพลงเพลงนี้ มาห่อเรา เสร็จแล้วครับใช่ไหมครับ
ก็ไหนๆก็น้องมีอะไรอยากจะถามไหมครับ มีอะไร
ก็ตอนที่พี่เบิร์ดแบบ อาจจะตอนพี่เบิร์ดอาจจะไม่เคยเป็นอย่างเงี้ยแต่พวกเราเป็นเงี้ยคือแบบเวลาพูดแล้วเวลามันตื่นเต้นมากๆเงี้ยมันพูดไม่ออกมันแบบคิดไม่ออกพูดไม่รู้จะแก้สถานการณ์ยังไงอะไร
พี่ตัวพ่อเลยนะ <laughs> ไอ้เรื่องผิดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยคือพี่ยิ่งอยู่ยิ่งผิดนะจ๊ะไม่ใช่ยิ่งอยู่แล้วผิดน้อย ถ้าเผื่อว่าพี่เบิร์ตจะเน้นคำว่าธรรมชาติจ้ะ คือเราไม่ฝืนธรรมชาติผิดก็ขอโทษอะแล้วก็เริ่มใหม่พี่เบิร์ตเคยไปร้อง Green Concert ครั้งหนึ่งแล้วไปร้องเพลงของพี่เต๋อแล้วพี่เบิร์ตร้องผิดท่อนพี่เบิร์ตขึ้นมาในท่อนดนตรีที่ผิด พี่บอกขอโทษครับขอโทษครับผิดหมดเลยครับเดี๋ยวพี่เต๋อว่าเอาขอมาอีกทีหนึ่ง คือถ้าเผื่อว่า จำไว้อย่างหนึ่งถ้าเผื่อว่าเรารู้สึกจริงใจยังไงอะครับแล้วเราก็บอกออกไปเลยว่าผิดค่ะเอาใหม่ค่ะเราก็เข้าให้ถูกจากนั้นถ้าเราลืมตรงที่เมื่อกี้นะผิดคนดูก็ลืมด้วย แต่ถ้าเราไปย้ำเมื่อไหร่จะเข้าถูกแล้วไปนิวรณ์ไปคิดถึงแต่เรื่องที่เราผิดตลอดเวลาคนดูก็จำได้ว่าเดี๋ยวจะเข้าถูกไหมจะเข้าถูกไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย น้องน้องสบายใจได้เลยว่าคนดูคนไทยใจดีที่สุดในโลก พร้อมที่จะเข้าใจคนบนเวทีหมดเลย แล้วบางครั้งเนี่ย เราก็ไม่อยากให้มันผิดหรอกแต่มันผิดเอง แล้วมันผิดแล้วมันก็เป็นเสน่ห์แบบหนึ่งกัน เราก็ไม่ได้เกิดมาแล้วเราซ้อมผู้ประกาศตั้งแต่7 ขวบ เราก็ไม่ได้ร้องเพลงตอน9 ขวบใช่ไหมพี่ ธรรมชาติน้องผิดก็ปล่อยให้ผิดไปแล้วก็ขอโทษค่ะ เอาใหม่นะคะ ว่าไปครับพี่เบิร์ดบ่อยมากเลยครับบางทีพูดออกไปแล้ว จบไงดีเนี่ย มันก็เป็นได้ครับคือมันเขามาดูของธรรมชาติอะ ใช่ไหม
ครับแล้วแบบ คือด้วยความเป็นตัวผมเป็นคนที่แบบ entertain แล้วก็ไม่ได้แบบ alert อะไรขนาดนั้นแล้วแบบมันจะทำให้คอนเสิร์ตสนุก
จริงใจอะครับเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยครับแต่ว่าต้องปล่อยออกมาให้หมดอะครับคือ ตูมตามเป็นคนที่มีพร้อมหมดแต่ว่ายังไม่รู้จัก เรายังไม่รู้ how to จะปล่อยออกมาใช่ไหมครับ พี่ว่าสบายๆอะ เหมือนอยู่ในห้องน้ำพูดก็พูดเต็มๆ <laughs> ก็หัวเราะออกมาหรือว่า เว้ยอะไรเงี้ยมันต้องหัดบ้างไม่งั้นเดี๋ยวแบบเราจะอยู่แค่ตรงนี้ แต่พี่เบิร์ดว่าเราก็เพิ่งเริ่มอ่ะตูมตามแล้วเดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งที่จะมาถึงเนี่ย ก็จะให้อะไรตูมตามมากขึ้นกว่า เมื่อคืนนี้ทั้งสองคนเลย ค่อยๆไป คือ สงสัยไว้ดีแต่ว่าอย่าเพิ่งแก้ไขในวันที่เรายังไม่พร้อมอะ วันนี้ พี่เบิร์ดว่าเราเป็นยังไงอะเราให้ทุกคนที่ให้คะแนนเราให้เขารู้จักเราก่อน ว่าจริงๆแล้วอะเราเป็นยังไงอะเราไม่พร้อมตรงนี้นะ เราตรงนี้ไม่เก่ง เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งทุกวันเราไม่ต้องเก่งพร้อมเลยพรุ่งนี้ไม่ได้หรอก พี่เบิร์ดก็ยังไม่ได้เป็นมืออาชีพเลยพี่เบิร์ดคิดว่าพี่เบิร์ดเป็นนักร้องโรงเรียนตลอดเวลาพี่เบิร์ดผิดได้แต่พี่เบิร์ดจะไม่ยอมให้ผิดแล้วมันก็ผิดทุกครั้งเราก็ช่างมันอย่างเงี้ยตูมตามเหมือนกันตูมตาม ต่อไปตูมตามเครื่องเสียงเสีย ตูมตามก็ต้องตะโกนเองอะ สมมติเราพูดแค่นี้เขาไม่ได้ยินตูมตามก็ต้องตะโกนแล้วเวลาตูมตามพูดกับพ่อกับแม่ตูมตามเขาเป็นเนื้อเสียงที่อบอุ่นที่ฟังรู้เรื่องมากกว่าที่จะตอนที่เข้าสคริปต์ เวลาเข้าสคริปต์ อ่านหนังสือเหมือนอ่านหนังสือแต่ฟังแล้วก็ เข้าใจรู้เรื่องนุ่มนวลเหมือนกับคนที่เคยอยู่บนเวทีมาก่อนเยอะ แต่เวลาพูดถึงพ่อแม่ขอบคุณที่เขียนต่างๆมันฟังแล้วมันทุ้มแล้วมันใช่อย่างเงี้ยเนี่ยเหล่านี้แล้วเดี๋ยวน้องก็จะรู้เองว่าช่วงไหนควรจะทำยังไงกับใคร การ entertain ไม่ต้องพูดเก่งก็ได้นะครับเท่าที่เป็นอยู่ก็ entertain แล้วเราเงียบๆของเราแต่วันหนึ่งเมื่อมันจะต้องออกมันก็ต้องออกมันก็ต้องออกไปอ่ะพี่เบิร์ดเคยเจอตอนแบบเบิร์ดอ่ะไฟมันดับหมดเลย ไฟดับหมดเลยอยู่เฉยก็ไฟดับหมดเลยพี่เบิร์ดใช้โทรโข่งเลยแล้วก็ยังอยู่ในชุดของละครเวทีแล้วก็ร้องเล่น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 ร้องเล่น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 ไป พอไฟมาปั๊บหยุดแล้วนะหรือเมื่อกี้นี้หมดปึ้งเล่นต่อแล้วเราก็เข้าไปในบท อย่างแบบเนียนๆแกล้งๆไป เอ้ยเราก็จะเรียนรู้เองว่าคนดูเชื่อเราจังเลยอ่ะดีเลยเลยจนเชื่อแล้วเชื่อแล้วเราก็ค่อยๆไปอย่างเงี้ยครับ พี่ว่า entertain เนี่ยไม่ยาก แค่ enjoy เนี่ย ใจตังมา